Special
สวัสดีครับผมชื่อโจนะครับ
สวัสดีครับคนเดิม
ครับ
วันนี้เรา เข้าช่วงรีวิว special
ครับ
วันนี้ เราจะพาชมโรงเรียนของเรากันนะครับชื่อว่าโรงเรียนอนุบาลนครราชสีมา
เบา
อยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเตรียมของก่อน
ครับเสียงไหม
เราอยู่หน้าห้องของเรานะฮะ ไปนะ ไปต่อนะครับ
ได้กูไปไหนเนี่ย
โรงเรียน พาทัวร์โรงเรียนไปนะฮะ
ไปนะ
เริ่มจากการไปโรงอาหารนะ
แล้วก็มา เออแล้ว ไม่อย่าชิดกูมากดิ สวัสดีครับ
ไป
แล้วกำลังจะลงบันไดนะฮะ
ตกบันไดตายอ่ะไม่รู้ ถ้าตกบันไดตายหาไม่รู้
นี่คือบันไดแดงของผีกระสือนะ
ฟองเลย
เออเราเล่นฮะนี่คือบันได
ห้ามพูดอะไรเกินความสามารถ ไปลงอาหาร
มันจะไปถ่ายกันที่ห้องน้ำหญิงใช่ไหม เฮ้ยเข้าไปในห้องน้ำครับ
แกอย่าถ่ายจากข้างหลังที่แกต้องดูข้างหน้าแล้วก็พวกแกก็ต้องเดินถอยหลังมา
ไปลงอาหาร ไป ไปนะไปเดินถอยหลังนะ เฮ้ยกูทำ
ถ่ายคลิป
ถ่ายลง YouTube เว้ย
อะไรกันวะเนี่ยเฮีย
ไปเร็วฮะไปฮะ
มาเร็ว
อันหนึ่ง
มานี่เขาถ่ายข้องกับแกอีกเอามา ไป มือเขานี่กับแกอีก
นี่คือ
โรงอาหาร
โรงอาหารนะฮะ
ก็หายก็เดินเข้าไปเดี๋ยวใครสนครับ
นี่คือโรงอาหาร ต่อไปพาไปตึก60ปี
ไปฮะ เดี๋ยวครับนะ
เฮ้ย
ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว
นี่คือตึก EP นะ
นี่คือตึก60 ปีนะ
เฮ้ยฝนตกฝนตก
เอาฮะฝนตกอีสัน
ฝนตก
นี่ฮะ
เนี่ยตกไอ้สันบอกแล้ว
ฝนตกไอ้สัตว์ ฝนตกเดินไปตรงกลางดิ
ตึก EP
นี่คือจะพาไปตึก EP นะ
นกชิบ
กำลังไปตึก EP นะครับก็
ไปตึก EP กันนะ
ตึกสีฟ้าที่อยู่ตรงนู้น
เราจะพาไปตึก
ฝนลงเม็ดแล้วครับ
EP นะ
นะครับนี่ดาผมครับผมใช้ฝนเปรี้ยว
ฝนตก แต่
เฮ้ยระวังระวัง
และกำลังจะไปตึก EP นะ
ไม่ต้องเดินถอยหลังก็ได้
เดินตรงไปข้างหน้าเลย
เพอร์เฟกจริงต้องถอยหลัง
นี่คือตึก EP นะฮะนี่ฮะ
ทุกคนนะครับ ตอนนี้ย่อมาจาก
นี่ฮะคือตึก EP แล้วก็เดินมาครับ
ตอนนี้คุณหยุดถ่ายก่อนนะครับนี้
เดี๋ยวมานะ นี่คือโรงจอดรถฮะโรงจอดรถ
ฝนตกฝนตกเราจะไปที่ไหนต่อนะครับ
และเราก็จะไป
โดม
เยอะเลยจังครับคนหนึ่ง
โดมนะฮะโดม
ไปนะครับ ขอหยุดพักสักครู่นะครับ
มองให้เห็นวิวนะมองให้เห็นวิวฮะ หยุดพักสักครู่นะครับ ต่อไปนะครับ
มันจะ
เลย ต่อไปนะครับเราจะไปโดมใช่ไหมครับ
ครับ
ไป
ด้านหลังโดนอยู่ด้านหลัง
ไปครับไปนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ยตายกล้อง
เรากำลังจะไปโดม โห
นี่เสร็จแล้ว
นี่คือโรงเรียนอันแสนกว้าง งองูใจกล้า
กูเปียกแน่
ทางนี้
ถ้าครูบอกว่าไปไหนมาบอกว่าไปถ่ายคลิป
กาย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 
เราจะเข้าตึกวิทยาศาสตร์นะครับเข้า
เรานี่คือตึกวิทยาศาสตร์นะเข้าเถอะครับเข้าเถอะครับ
เฮ้ยเห็นคนทำนั้นมันกระกี้
จะดูเวลาเขาถ่ายก่อน
ดันเล่น เฮ้ย
บุญธราแกไม่ต้องยุ่งดิ
กลางวาง
ฝนตกเข้า
นี่คือตึกวิทยาศาสตร์นะ
แล้วก็เดินเข้าไปครับ
มีคนแดงมาม่าอยู่
ไอ้
มีคนตายประมาณ100 คนอยู่ในนี้
ไปไหม
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูจะเข้าร่วมวงด้วย
กาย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 กันนะ
เราถ่ายที่อยู่ตรงนั้นตรงนี้พอเด้อ
นั่นคือคุณพิมพ์วัฒน์นะ
คุณพิมพ์วัฒน์ค่ะ
คุณพิมพ์วัฒน์ครับนะคุณพิมพ์วัฒน์นะ ฝรั่งดองนะ
ฝรั่งดอง
ฮัลโหลฮัลโหล
มาหาใคร
นี่คุณพิมพ์วัฒน์นะ
ไปไหนครูไปไหน
อยู่ห้องค่ะ ถ่ายฮะ
เขาลงคลิปลง YouTube อยู่
ฮัลโหลฮัลโหลถ่ายฟังดู ฮะ
ไปโดมกันนะครับ
ไปต่อฮะไปดูมา สวยงามมากเลย
เดินอีกแค่10 11 12 9ก็จะถึงแล้วนะครับผม
ปิด
เฮ้ยอย่าบังกล้องเลย
เดินถึง500 เมตรนะครับ
ไปกัน ไปดู
ไม่ใช่ครับมันว่าตุ๋ยครับ
ไอสัตว์หมดแล้ว
เรามา
ตอนนี้ถึง
ถึงตรงนี้นะครับ
ไปนะไปดู
โดก็ได้ปิดลงไปแล้วนะ
โดมนะครับ นี่ก็ได้
ไง
ความสนุกก็หมดไปแล้ว
แล้วก็จะเจอพระนะ
อันนี้ลูกเสือ ฝึกลูกเสือนะครับ
กบยักษ์
อันนี้ฝึก
มั่วกบยักษ์
ลูกเสือ
ลูกเสือ เราจะไป
สามัญ
สามโลเว้ย
สามัญ
สามมาป3ป4เอ้ยป1ป2ป3
อันนี้ปออะไร
มั่วนะมันสามลงมึงอะอย่ามั่วหลาย
สำโรง
ไปเบเกอรี่
เกไม่รู้
ไปเบเกอรี่
ไปฮะไปเบเกอรี่กันนะต้องวิ่งกลับ
ไปเบเกอรี่ก่อนนะคะ
เดี๋ยว ตา
คุณโจไปแล้ว เฮ้ย เราก็ถึงเบเกอรี่นะครับเราจะวิ่งจวดเลย เราก็ถึงเบเกอรี่
นี่คือ
เบอร์เกอรี่
เบอร์เกอรี่
เบเกอรี่
นี่ข้างในก็
เราพักสักครู่ก่อนนะ
พักสักครู่ก่อนนะคะ
เราอยู่ตึกบุษบันนะแค่นี้นะ
เดี๋ยวไปใกล้ๆกัน
ไปฮะ
เฮ้ยไปต่อนะครับ
มีตัวแสดงห้องครับตัวชงนะที่ผม
นี่
ตอนนี้ครับผมก็
บอกว่าเมื่อกี้ก็คือ
ชื่อว่าวร
ปัจจุบันนะตึก
สิเทพ
บุษบันนะ
ปัจจุบันไม่ใช่ดอยสุเทพนี่คือรถผอ.
ป้ายชื่ออยู่ข้างบนนะ
ไปฮะ
เก่ามาก
น่าจะรถผอนะ
ไม่ใช่รถผอ.
ก็ไม่รู้สินะ
ผอ.อยู่
ไป
ไปฮะ ไปกันต่อเลยนะนี่คือทางกลับ
คุณผู้ชมดูหลังให้เราด้วยนะครับอาจจะมีผีนะครับเฮ้ยซอมบี้
อนุบาลนะฮะ
ดูหลัง
ทุย
มึงอย่าล้อเล่นนะ
ห้ามพูดคำหยาบ
เฮ้ย
สาวะ
ไม่ใช่ตอม
ไป
ให้มันสูงคนเดียวมันถูกสายฟ้าแลบลงมา
ที่ฮะ ล็อกอยู่นะ
หลบ
หายไกลเกินไปมึงอ่ะแกซูมอ่ะ
ไปฮะไปฮะ
ซูมแม่งก็เห็นหน้าอย่างเดียว
คุณต้องไปอยู่ข้างหน้าครับคุณต้องไปอยู่ข้างหน้านะ
นี่คือคณะบุษกรนะครับ
ไอ้บุษกรนะครับ
หน้าป้ายมันอ่าน
โอ้ วิ่งเร็วไป
บุษบันทุย บุษบันด้วยมือครับ ว่าเราพูดกัน
อันนี้ก็เป็นห้องพยาบาลนะ
และนี่ก็คือห้องถังขยะนะครับ
ถังขยะอะไรล่ะ
นี่คือรถนะ อันนี้คือน้ำตกนะ
นี่นะคะ
โรงเรียนล้าง
นี่คือน้ำ
อันนี้คือห้องพยาบาลนะ นี่นะคะ อันนี้ก็น้ำตกนะคะ
เอาไปดูห้องพยาบาล
ถ้าจบกันไปก่อนนะเดี๋ยววันพรุ่งนี้ถ่ายต่อฮะ
นั่นน่ะมึงไปครับ
ไม่ต้องวันพรุ่งนี้วันนี้ให้จบเลย
โอเคฮะ
เนี่ยน้ำตกนะครับน้ำตก
น้ำตกนะครับ
พลทหารมาได้ไงก็ไม่รู้นะครับ
ไปฮะนี่คือน้ำตกอันนี้คือสระว่ายน้ำนะสระว่ายน้ำ
รถ ดูเหมือนเราจะเรียนแล้วนะครับ
ไปนะเราต้องดูแค่นี้ก่อนนะ
วิ่งไปเลย
ก็ขอจบ
แล้วเราก็
วิ่งแม่งเลย
คลิปไว้